ครับวันนี้ผมนะฮะ นายสมเกียรติโรจนวรกมลนะครับทนายความ สกลนครนะครับแล้วก็ในฐานะเป็นพลเมือง คนเมืองสกลนครนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่เทศบาลตำบลกุดเรือคำนะครับมายื่นหนังสือ นะครับเกี่ยวกับเรื่องขอให้ตรวจสอบ นะการก่อสร้างประติมากรรมรูปปูนปั้นพญานาคและก็ฐานราก ในพื้นที่ของกุดเรือคำ แต่ปรากฏว่าวันนี้ก็ได้พบท่านนายกท่านปลัดและก็ท่านผอ.ได้รับคำชี้แจง เบื้องต้นนะครับนะหลายประการซึ่งทำให้ผมได้เข้าใจ บริบทหรือที่มาที่ไปของการขออนุญาตแล้วนะครับ วันนี้ทางเทศบาลได้ลงเลขรับไว้และบอกว่าจะมีการตอบเป็นหนังสือให้ผมภายใน15 วัน นะครับตามระเบียบราชการนะครับแต่เท่าที่ได้สอบถามนะครับ จากการเอาใบอนุญาตปลูกสร้างสำเนาให้ดูนะครับ ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัดแล้วนะครับว่า รายการที่1ในเรื่องของการก่อสร้างประติมากรรมพญานาคเนี่ยไม่ได้มีการขออนุญาตนะครับ ไม่ได้มีการขออนุญาตและไม่ได้มีการส่งแบบแปลนไม่มีวิศวกรใดๆทั้งสิ้น นะครับ แต่เหตุไฉนจึงปรากฏมีรายการขออนุญาตอยู่ตรงนี้ นะครับ รวมทั้งการขออนุญาตในรายการที่2เรื่องของ ฐานราก มีการอ้างว่าส่งแบบแปลนมีวิศวกรรับรองแล้ว แต่ไม่มีรายการคำนวณการรับน้ำหนัก นะครับว่าจะสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ผมจึงตั้งข้อสังเกตนะครับได้บอกกับทางท่านนายกไปแล้วว่า แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ยังไงว่าฐานรากตัวนี้รับน้ำหนักองค์พญานาคได้หรือปูนปั้นตัวนั้นได้ ทางเทศบาลขอเวลา15 วันในการตอบ นะครับวันนี้พี่น้องประชาชนมีความสงสัยอย่างมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหตุไฉนใบอนุญาตออกวันเดียวนะครับยื่นวันที่26แต่วันที่27ออกแล้วและไม่ปรากฏมีผู้ควบคุมงานอยู่ในรายการการขออนุญาตด้วย นะครับ เป็นเรื่องที่เราสนใจนะครับพี่น้องประชาชนสนใจนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่าเรื่องนี้ที่ยื่นตรงนี้เป็นการยื่นร้องขอตรวจสอบนะฮะ เพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ถ้าหากการก่อสร้างไม่ชอบด้วยกฎหมายทางเทศบาลก็จะต้องมีมาตรการหรือวิธีการในการระงับยับยั้งนะครับหรือยกเลิก แต่ถ้าหากการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายก็ควรจะอนุญาตต่อไป นะครับแต่ในวันนี้ในเบื้องต้นเชื่อว่าในความคิดเห็นของผมเชื่อว่าน่าจะมีความไม่ถูกต้อง ในการอนุญาตในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเรามารอตามกันดูว่าอีก15วันนี้ทางเทศบาลจะตอบผมยังไง นะครับแต่ผมเชื่อว่าในเร็ววันนี้จะมีมาตรการ ระงับยับยั้งก่อน นะครับเพื่อไม่ให้การก่อสร้างมัน ล่วงเลยออกไปมากกว่านี้นะครับนะฮะเดี๋ยวให้พี่น้องประชาชนลองมาตาม การแถลงผมอีกทีนะครับ วันนี้มันเกิดเหตุเรื่องของการก่อสร้างนะปลูกสร้างตรงนี้ท่านคงจะรู้แล้วล่ะไม่ใช่ท่านประภาวดีป่ะครับ พอดีเลยอยู่นี่เลยผมเป็นคนที่โทรมาครับนะฮะ มีการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับทางสื่อไป ในทางโซเชียลกับหลายคนว่า คือใบอนุญาตปลูกสร้างที่ทางอบจไม่ใช่ทางเทศบาลออกให้เขาเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ผมถามวันนั้นผมถามคุณประภาวดีถามท่านนายกท่านยืนยันว่าไม่ได้มีการขอตัวพญานาคเพราะ ท่านผอ.อ้างว่า หรือกฎหมายอ้างว่าพญานาคไม่ใช่สิ่งปลูกสร้าง นะครับแม้จะมีขนาด5ตัน10ตันมีเหล็กเส้น
ครับ
มีน้ำหนักมาก ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างจึงไม่ได้มีการ จำเป็นต้องขออนุญาตในส่วนตัวพญานาคใครจะมาตั้งก็ตั้งได้ถูกต้องไหมครับท่านยืนยันอย่างนี้ไหม
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนครับยังไม่ได้ยืนยันครับ
ยังนะท่านยืนยันขัดแย้งกับท่านนายกแล้วนะ เมื่อกี้ท่านนายกพูดอาจจะคลาดเคลื่อนนะ
ผมเพราะว่านาย
ครับครับ
ข้อที่สอง
ช่างเป็นคนไปสำรวจ
ตัวพญานาคเป็นประติมากรรมเอกลักษณ์มันต้องขอใบอนุญาตมาจากขนาดใหญ่เนี่ยต้องขออนุญาตจากกรมศิลป์
อืมครับ
เขาไม่มีเอกสารจากกรมศิลป์มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านออกไปได้ยังไงใบอนุญาตตัวนี้ข้อที่ 3ผมพูดให้จบก่อนแล้วท่านตอบทีเดียว
คืออย่างนี้นะครับ ครับครับครับผม
ข้อที่3กรณีนี้ไม่มีผู้ควบคุมงานนะครับผมสงสัยประชาชนสงสัยนะข้อที่
แค่มีวิศวกรครับ
4ในนี้ไม่มีผู้ควบคุมงานครับข้อที่4ใบอนุญาตเนี่ยผมเห็นเพจหลุดของทางสำนักงานเทศบาลหลุดออกไปว่ายื่นขอ26แล้ว27ออกเลยวันเดียวออกเลยเขาสงสัยนะครับว่าทำไมออกเร็วขนาดนั้น
อ๋อ
ข้อที่5มีข่าวลือข่าวอะไรเสียงลือเสียงร่างเกี่ยวกับ 40,000 นะครับมีการจ่าย 40,000 อะไรผมไม่ทราบเดี๋ยวเราไปแก้ให้นะครับ ข้อที่6นะครับเมื่อมันเป็นการก่อสร้าง72ตารางเมตร
จากเอามาใส่
จริงๆมันต้องมีการคลุมไอ้เรื่องของไอ้เขตก่อสร้างไว้ไหม นะครับเพราะวันนี้มันไม่มีเท่าที่ปรากฏภาพคือทาสีกันอุตลุดหมดแล้ว นะครับมีการเข้าไปยุ่งเหยิงโดยที่ไม่มีคนคุมงานเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยื่นทั้งหมดมาเป็นรูปภาพที่เขายกมา5ตอน5ชิ้น ท่านต้องออกไปตรวจนะครับตัวพญานาคเนี่ยครับการต่อ5ชิ้นเนี่ยใช้ช่างชาวบ้านออกเหล็กข้างในและพอกปูน เหลื่อมครับท่านไปดูดีๆได้เลยครับเหลื่อมอย่างนี้เลยครับไม่ได้ต่อสนิทเหลื่อมทุกข้อเกือบทุกข้อต่อเลย และมีการเพิ่มขนาดจากเดิมที่มาจากกกอก44 เมตรเป็น49 เมตร เขาบอกในโซเชียลแล้วนะสูงจาก8เป็น9เพราะฉะนั้น กรณีที่บ้านกกอกอยู่เทศบาลตำบล ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าอะไรกกตูมหรืออะไรอย่างเนี่ย มันอยู่นอกเขตพรบควบคุมอาคารจึงไม่มีการขอ นะครับผมเป็นทนายเขาเองในคดีนั้นผมเป็นคนพาเขารอดคุกมาเองก็คือรอลงอาญาผมรู้ดีผมรู้เอกสารดี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่มีแบบแปลนกับเกี่ยวกับพญานาค วิศวกรไม่มี ไม่มีใบรายการคำนวณ น้ำหนัก นะครับแล้วท่านเอาตรงไหนคำนวณออกไปในการอนุญาตให้สร้างฐานหรือเป็นการแจ้งของเขาเองว่าจะรับน้ำหนักกี่ตัน
คือตัวนี้เนาะ มันมีแต่ฐานรากนะครับที่เขาบอก
เขาขอไว้กี่ตันครับ
อันนี้เขาไม่ได้บอกครับมีแต่บอกได้แบบเปลี่ยนว่าไอ้เมตรคูณ8เมตร80คูณ 80 แล้วก็
แล้วรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ไม่มีรายการคำนวณส่งเหรอครับ
คือรายการตอนนี้ผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ในแบบหรือเปล่าไอ้ตัวไอ้
ท่านเอาขึ้นมาดูได้ไหมครับให้คุณเอาขึ้นมาดูหน่อยได้ไหมครับขอดูหน่อยนะครับไม่แน่ผมอาจจะขออนุญาตคัดไป
ครับครับ
ผมขอใช้อำนาจตามพรบข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ยื่นคำร้องคัดไปเลยวันนี้
ที่เป็นเรื่องแบบ
นะครับ
รู้สึกว่าไอ้ในรายการใน
คำนวณ
เหล็กพวกเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นรายการคำนวณหรือเปล่าเนาะ
เอาต้องมีสิคือวันนี้ท่านจะอนุญาตเขาสร้างฐานท่านต้องคำนวณว่าตัวที่จะมาตั้งบนฐานหนักกี่ตัน
ครับ
แล้วท่านไม่มีตรงนี้แล้วท่านอนุญาตไปได้ยังไงอ่ะ แล้วตรงนี้ผมก็สงสัยหลายอย่างท่านลองไปอ่านดู อันนี้เป็นคำถามที่ผมประชาชนฝากมาถามคือ FC ผมด้วย
อืม
ก็อย่างนี้ก็ได้ท่านปลัด เราขอเวลาตรวจสอบ
นั่นนะครับ
แล้วเสร็จแล้วตอบหนังสือเขาภายหลัง
นั่นน่ะ
จะ
ยื่นหนังสือมาก็ขอตรวจสอบ
ให้ทางท่านทนายทิ้งเบอร์ไว้
ได้ครับได้
หนังสือเสร็จวันไหนแล้วเราค่อย
วันนี้
แจ้งไป
ท่านที่ปรึกษาพูดถูกคือ
วันนี้ยังไม่
ครับ
ยังไงท่านก็ตอบผมวันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะท่านต้องไปดูเรื่องก่อน
ใช่ใช่
ครับ
ผมจะยื่นเรื่องไว้ท่านปั๊มรับให้ผม
ใช่ครับ
ครับ
15 วันผมมาตามหนังสือ
อ่า
ท่านตอบมาหลักการกฎหมายก็แล้วกัน นะครับ
ไม่เป็นไร
นะแค่นั้นเอง
แล้วตอบทีหลังก็
ได้นะทีนี้วันนี้ผมมีการบันทึกข่าวไปหมดแล้วว่าท่านให้ข้อมูลบางอย่างไว้ นะครับ ต้องไม่คลาดเคลื่อนจากที่ท่านให้ข้อมูลนะพญานาคไม่มีการขอแบบไม่มียื่นแบบแปลนไม่มีรายการคำนวณนะ สองฐานรากมีการยื่นแบบจริงมีวิศวกรจริงแต่ไม่ได้แจ้งยอดว่าน้ำหนักเท่าไหร่รับนะ มีแต่ระบุเรื่องโครงเหล็กไว้นะ
เอกสารอยู่นี่
ก็ต้องไปว่ากันตาม
ยังเป็นสิ่ง
ไปดูเอกสาร
รายการ
นะ
ยังไม่ตอบว่า
สาม
ยังมันนั่น
เมื่อ ไม่มีการขอเกี่ยวกับตัวประติมากรรมพญานาคแต่รายการที่หนึ่งที่มันออกในใบอนุญาตเนี่ยออกมาได้ไงท่านไปตอบ
อืม
นะครับไม่มีพวกควบคุมงานไงท่านไปตอบ นะครับแล้วก็
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
ทำไมออกเร็วเอ้ยท่านอย่าพูดคำนี้ไม่ได้ไม่ทราบไม่ได้ท่าน นายกเป็นคนเซ็นชื่อท่านบอกไม่ทราบได้ไง
คือมันมีวิศวกรเข้ามาด้วยวันนั้นนะ
อ้าวผมก็ไม่ทราบนะฮะทีนี้
หรือตอนที่เขา
ท่านบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าไงเหรอ
คือไม่ครับคือหมายถึง
หมอท่านวัชระใช่ไหมครับ
บางอย่างเรื่องบางอย่างนะครับ
ท่านวัชระตอนนั้นเซ็นได้เห็นเอกสารไหม
ก็เห็น
เห็นเขาเห็น
เพราะว่านายช่างไปสำรวจดูแล้วล่ะ
นะครับคือท่านเป็นต้นน้ำพวกนี้คือปลายน้ำไงพอเห็นเอกสารมาก็ตามมาไงนะครับ
ก็ตอนที่ไปนะช่างไปดูแล้วครับรอบแรกครับคำสั่งแจ้ง
ไปดูพื้นที่
ผมขออนุญาตอย่างนี้
ไปดูพื้นที่
ผมขออนุญาตอย่างนี้
ที่ไปดู
สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดแล้ว ฝากท่านดูว่าวันนี้พอจะใช้อำนาจเจ้าพนักงานท้องถิ่นในการระงับก่อนได้ไหม เพราะถ้าปล่อยให้เลยเถิดต่อไป มันจะแก้ยาก มันจะเสียค่าใช้จ่ายไปฟรีๆในการทาสีเกิดทาสีเสร็จแล้วต้องรื้อหรือต้องดำเนินคดีตามพรบเนี่ยจะทำกันยังไง ท่านรบกวนจริงๆครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยขอให้ทางเจ้าหน้าที่ปรึกษากันก่อน
ได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่
ครับ
ครับเป็นเรื่องใหม่
ได้
มันเป็นเรื่องที่
ท่านอวยชัยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อ
มันเป็นเรื่องที่เทศบาลกุลคำไม่เคยพบเรื่องพวกนี้มาก่อน
ไม่เคยพบ
นี่
เคสนี้ไม่เคย
ก็เลยต้องขอไว้สัก
ไม่เคยมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่อย่างนี้มาอยู่เลย
ไม่เคยมีฮะไม่เคยมี
คือผมฝากอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าคนวานอนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่แล้วคือองค์พญาวานร
พูดง่ายๆว่าทางเทศบาลเรา
นะครับ
คิดว่าเหมือนกับก่อสร้างตึกธรรมดามาขออนุญาต
อ๋อ
ถ้าเราจะล้างไว้เขาเสียโอกาสที่จะสร้างต่อ ให้นายช่างไปดู
คือผมไม่ได้มาห้ามสร้างนะท่านอย่าเข้าใจผิดนะท่านเข้าใจสร้างได้จะเอา100 เมตร10 เมตร50 เมตรเรื่องของคุณแต่ต้องให้ถูกกฎหมาย
ครับ
ในเมื่อวันนี้ผมปรึกษาวิศวกรรมที่กรุงเทพแล้วเขาบอกว่า เรื่องนี้ต้องขอ แต่ท่านบอกว่าไม่มีเอกสารการยื่น
ก็
ท่านผอ.ต้อง รอบคอบท่านช่วยท่านดูท่านนี้จะรอบคอบกว่า รอบคอบในการตอบ ผมมาเพื่อสอบถามถึงความสงสัย ผิดถูกถ้ามันถูกตกเรื่องผมไปได้เลย แต่ถ้าผมเห็นว่าไม่ถูกผมร้องต่อ ผมฟ้องต่อนะครับแต่ถ้าถูกท่านอนุญาตไปได้เลย เอาตามแบบนี้เลย นะครับแล้วท่านจะต้อง อาจจะต้องลำบากหน่อยเพราะท่านเป็นคนเซ็นชื่อต้องระวังหน่อยนึงเวลาอะไรส่งมาให้ลูกน้องส่งอะไรเซ็นต้องระวังหน่อยนึงโดยว่าท่านบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะส่งมาผมเซ็นอ่ะความสุจริตเป็นไปได้
อย่างนี้แล้วกันท่านปลัดให้ทางเจ้าหน้าที่ไปลงรับหนังสือไว้
ท่านลงเลย
แล้วเสร็จแล้ว
ท่านลงเลย
ทำสำเนาให้เขาด้วย
จิ้มจิ้มจิ้ม
ผมมีแล้วสำเนาผมทำมาแล้วครับปั๊มรับให้ผมเลย
เราจะได้หารือกันในช่วงบ่าย
ทั้งสองครับ ทีมให้แอลลงรับ
นะ
นี้เพราะพรุ่งนี้มันก็เป็นวันหยุด
ใช่ใช่ใช่ เป็นไปได้ไหมครับพอจะระงับเหตุไว้ก่อนได้ไหมครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทาง
ต้องค่อย
ก็ต้องหารือ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรที่จะ
ให้ได้คุยกันก่อน ขอปรึกษานิติกร
เอาไม่ใช่
ไว้
ก่อน
ของกองช่างเหรออำนาจไม่ใช่กองช่างเหรอ
ก่อนครับ ก็ใช่อยู่ครับแต่ว่าไอ้อำนาจในด้าน
ในข้อกฎหมายครับข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมาย
ต้องดู
ดีๆ
ด้านข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายก่อน
นะ
ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับก็ยินดี
เพราะว่าเคสแบบนี้เราก็ไม่เคยว่าจะเรื่องวุ่นวายขนาดนี้นะครับมีแต่ก่อสร้างบ้านธรรมดาสร้างตึก 3 ชั้นก็มาขอ
ท่านครับท่านครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ไม่คิดว่าจะเรื่องจะบานปลาย
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ฮะ เรื่องระดับประเทศแล้ว
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่มาขอถูกต้องดังระดับประเทศแล้ว
กกอกมัน
คนที่มาขอเป็นจำเลยนะครับย้ำก่อนนะครับข่าวเขาดังมาก
กกอกมันมาพ้นพิษกุลธรรมแล้ว
นะ ตรงนั้นเนี่ยเขายังมีปัญหาไม่จบเพราะว่ากลางเดือนนี้ ทางป่าไม้จะลงอีกเรื่องซื้อขายที่ดินป่าสงวน เรียบร้อยครับตรงนั้นผมว่าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไปว่าของป่าไม้เข้าไป
เอาอย่างที่ว่าแล้วกันท่านนายก
ครับ
ขอเวลาท่านทนายก่อน
เพราะเวลานะ
ขอให้เรา
ปกติรับราชการเอกสาร15 วันใช่ไหม
ครับ
ครับผม
โอเคผมจะมาตาม15 วัน
เราก็ให้ทำถูกระเบียบนั่นแหละเพราะว่าเราก็ให้มันถูกระบบข้อกฎหมายเราไม่ได้มาผิดกัน อยู่ในสังคมไทยคนไทยด้วยกัน
สัปดาห์หน้าคงจะตอบได้
คนไทยด้วยกันต้องรักกันครับเราต้องดูว่าอันนั้นถูก
คือท่านฟังผมนะ คนไทยรักกันแน่นอนครับแต่ถ้ารักกันแล้วอยู่ดีล้มทับคนตาย มีบนบาดเจ็บสาหัส หรือ
เราให้ตรวจสอบก่อนนะท่านเนาะ
สร้างไปสร้างมาแล้วกลายเป็นปัญหา
ตรวจสอบก่อน
ผม ถ้าท่านจะตรวจสอบผมจะเอาในช่างกลางมานะครับผมยอมจ่ายค่าเสียหายไอ้ค่าใช้จ่ายเดินทางผมจะขอเอาในช่างมาจากส่วนกลาง ไปตรวจพร้อมท่านเลย ว่าโครงเหล็กข้างในอะไรยังไงแล้วก็เอาอย่างนั้นเลยเพราะว่าผู้ใหญ่ของผมผู้หลักผู้ใหญ่บอกเต็มที่ก็คือมีค่าใช้จ่ายจากวิศวกรส่วนกลางมาผมเอามา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฐานล่างฐานล่าง
ถ้าเป็นงานโครงสร้างของเทศบาลเราควบคุมดูแลเนาะนายช่างเรา
เอาเลยครับนะแต่คุณไม่ได้อนุญาตในเรื่องตัวปูนปั้นมาตั้งตอนไหนไม่รู้
อันนี้เขา
ครับครับผม
ครับใช่
คุณต้องดำเนินคดี
ครับ
เรื่องคุณก่อสร้างจะเหล็กเล็กเหล็กใหญ่ไม่รู้แล้วเพราะว่านายช่างเราไม่ได้ไปควบคุมเพราะว่าเป็นของส่วนตัว
เขานะครับผมบอกก่อน เอาแล้วใครเป็นใครคุมอ่ะ
คนคุมงานเขานะ ไม่ใช่ของเทศบาลนะครับผมเป็นส่วนตัวของเขามาก่อสร้าง
โอ้ตายแล้วผมไม่เห็นสักคนนะอ่ะไม่เป็นไร
มันจะมีอยู่แต่เขาไม่อยู่มั้ง
ทีนี้ประเด็นที่ผมจี้ก็คือผมจี้นะผมใช้คำว่าจี้เลยนะว่า
ครับ
แสดงว่าเราไม่ได้อนุญาตไอ้ตัวบนที่มาตั้งถูกต้องไหมครับ
ครับ
ยังครับ
เขาทำโดยพลการใช่ไหมครับ
อ่ะตัวนี้ครับก็ใช่แหละถ้าเป็นลักษณะนั้น
ท่านผู้สื่อข่าวได้ยินนะฮะ
ก็
คือมีการนำปูนปั้นพญานาคไปตั้งโดยพลการโดยที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบอ.6 คือคุณยังไม่ได้ตรวจอ.6 ถูกต้องไหมครับ
ครับ
คือยังไม่ตรวจว่าแข็งแรงจริงไหมอะไรไหมคืออนุญาตสร้างเฉยๆแต่ยังไม่ได้ตรวจความแข็งแรงยังไม่ได้มีการยื่นใบอ.6 ในการมาตรวจกันมีนายช่างเซ็นรับรองใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ นั่นแหละครับผมก็การแค่ตรงนี้ความจริงคือขอบคุณที่ทุกท่านพูดความจริง ถ้าหากทุกท่านจะพยายามจะปิดไปปิดมาผมว่ามันจะบานปลาย
ไม่มีปิดหรอกครับ
นะ
ผมก็งง
ส่วนแรกอนุญาตแค่ฐานรากครับอนุญาตแค่
พูดด้วยความ
เราก็ถือใจซื่อว่าบริหารบ้านเมืองบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่คิดว่าเรื่องวุ่นวายขนาดนี้จะมาเทศบาล
บริสุทธิ์ใจเนี่ย
คือแม้แต่การมีนางรำผมเองก็ไม่เห็นด้วยในการที่จะเอาเด็กนักเรียนอะไรผมไม่เห็นด้วยกับใครบางคน
เรา
ผม
ผมยังไม่เคยไปเหยียบสักครั้งเลย
จึงเดินทางไปหาผอ.เขตท่านผอ.เขตบอกผมว่าทนายไม่ต้อง ไม่มีนโยบายจากผมผมไม่สนับสนุนสั่งการไปโรงเรียนทั้งหมด
ผมก็ไม่เคยเข้าไปที่ลุงพลเลย
ไม่ให้ยุ่งแต่ถ้าพ่อแม่เด็กจะจูงเด็กไปวันหยุดไปตามสบายครับเป็นเรื่องอิสระส่วนตัวแต่ถ้าจะไปในนามโรงเรียนไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยนะครับ
มีแถวเห็นจะปาดงเขาจ้างอัน
โอเคงั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาตรอเอกสารแล้วเดี๋ยวขอยื่นอ่ะทุกท่านครับท่านตอบประมาณนี้นะครับขออนุญาตบันทึกวิดีโอพอแล้วของเราพอ